สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำห้องครัวกันใหม่นะครับ เป็นวอลเปเปอร์สีขาวนะครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามรับชมกันต่อได้เลย ก่อนอื่นนั้นนะครับ เราเคลียร์ของให้หมดก่อนนะครับ ทำความสะอาดพื้นผนังให้สะอาดนะครับ เราปัดฝุ่นอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะติดวอลเปเปอร์ลงไปนะครับ เราทำการวัดวอลเปเปอร์ให้ พอดีกับที่เราพื้นผนังของเรานะครับ เนื่องจากอันเก่าฝุ่นเยอะมากนะครับ เราก็ค่อยๆลูดนะครับ ค่อยๆลูดทีละนิดทีละนิดนะครับ เนื่องจากนะครับผมนะครับ เปิดร้านเอกสารได้เข้าเล่มบ่อยนะครับเลยสามารถ มีความสามารถพิเศษทางด้าน เรื่องพวกนี้นะครับ เรื่องงานเล็กๆน้อยๆทำได้หมดนะครับผม เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป การเข้าเล่มสันกาวนะครับ แล้วก็การเข้าเล่มเล็กซีนทั่วๆไปของร้านถ่ายเอกสารนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่ามีการทำอย่างไรอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามกันได้ใน ติ๊กต็อก อันนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันตอนสุดท้ายเลยไป เสร็จแล้วครับทุกคน อันนี้นะครับ วอลเปเปอร์ราคา สามร้อย บาทนะครับ เราสามารถสั่งได้ใน ออนไลน์ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปก่อน สวัสดีครับคุณครับผม